สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาพบ บ้านภาคประชาชนนะคะ อยู่ตรงโขดหินเขาไผ่นะคะ ใกล้ตลาดหนองโพงนะคะ ใกล้เส้นถนนสามสิบหกนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ ขนาดพื้นที่หกสิบตารางวาค่ะ มีสี่ห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ ค่ะ อันนี้ต่อเติมห้องมาข้างนอกอีกนะคะ อืม นี่ค่ะ มีเหล็กดัดมุ้งลวดพร้อมนะคะ บ้านรีโนเวทใหม่นะคะ พร้อมอยู่ อันนี้หนึ่งห้องนอน อันนี้มีห้องน้ำนะคะ ในตัว สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้ห้องนอนที่สองนะคะ แล้วก็ห้องนอนที่สามนะคะ นี่ค่ะ ประตูเป็นประตูไม้นะคะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวเราจะกว้างมากนะคะ คือแล้วก็มี ต่อหลังบ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ บริเวณหลังบ้าน ชึบ สามารถเดินได้นะคะ รอบบ้าน ชึบ อันนี้เราก็จะไปดูห้องต่อเติมอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูกระจกนะคะ มีหน้าตรงหน้าต่างให้พร้อมนะคะ เป็นประตูสไลด์นะคะ อันนี้ มีมุ้งลวดให้พร้อมนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอน ที่ต่อเติมออกมาเนาะ ค่ะ ก็ มีข้างบ้านนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ เพิ่มเติมมาอีก ค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านพร้อมอยู่นะคะ ราคาไม่ถึงสองล้านนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์ให้ทุกคนนะคะ เพื่อนบ้านดีด้วยค่ะ ที่นี่เงียบสงบนะคะ